เบรกดังทำยังไง เบรกดังเกิดจากฝุ่นในผ้าเบรกส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากขอบของ ที่ผ้าเบรกกินไปแล้วก็ตรงขอบเนี่ยตรงขอบด้านนอกด้านในเนี่ยทำให้เกิดเสียงดังแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากฝุ่นที่อยู่ในผ้าเบรกแล้วก็ไปสีกับเสียดสีกับจานเบรก เราใช้นี่ล้างก็ช่วยได้เยอะครับ ผมเอานี่ถาดลองนะเดี๋ยวกัน ลองดูนะครับ คุณสมบัติมันคืออะไร มันแห้งเร็วเห็นไหมลองดู ฉีดไปที่ผ้าเบรกได้เลยฉีดที่คาลิปเปอร์ก็ได้ไม่กัดสีนะฮะ แห้งแล้ว มันจะแห้งเร็วมากเห็นไหมข้างบนค่อยๆไหลแห้งถ่ายเห็นใช่ไหม ก็จะออกมาให้เราเห็น นะครับ ส่วนตรงนี้แหละด้านนี้แหละด้านสำคัญตรงผ้าเบรกฉีดได้ไหมได้ครับ ฉีดไปเลยครับ เห็นสีที่ออกมาไหมครับ กระป๋องนี้ใหญ่นะเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใช่ป่ะแปดร้อยมิลลิลิตรเจ็ดร้อยมิลลิลิตร ก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเห็นฝุ่นดำๆเห็นไหมฮะ ฝุ่นที่อยู่นั่นคือผง ของคาร์บอนแล้วก็ใยหินอะไรต่างๆที่เป็นส่วนผสมของผ้าเบรก แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่ผมใช้จริงๆนะฮะที่ใช้ใช้เยอะที่นี่ใช้เยอะมากเพราะว่า เอามาล้างพวกสิ่งสกปรกที่ที่อยู่ในรถมันจะถูกกว่าน้ำมันเบนซินจะถูกกว่าใช้น้ำมันล้างตรงนี้คือลูกหมากปลายปีกนก ก็จะมีจาระบีมีอะไร ก็ดูนะฮะ ออกเลย ไม่ต้องมานั่งขัด ไม่ต้องใช้น้ำมันเบนซินสะดวกสบาย นะครับดูข้างนี้ดีกว่าเลอะเยอะๆหน่อย เข้ามาได้ไหมอันนี้คือใต้ห้อย อันนี้มีจาระบีด้วยเห็นนะฮะดูตรงนี้ฮะมีจาระบีด้วยเห็นไหม ดูนะ ด้วยแรงดันของมันเองค่อนข้างแรง ไม่ต้องมานั่งเป่ากระป๋องหนึ่งใช้ได้นานเลย นะครับถูกกว่าซื้อน้ำมันเบนซินมาล้างแล้วก็เอาลมเป่า อันนี้ ใช้ตัวใช้ตัวมันเองใช้แรงดันมันเองล้าง แค่นี้ออกแล้ว คราวนี้มาดูว่าคำถามที่ว่า เอ่อ ไม่ถอดล้อ จะล้างได้ไหมได้อยู่แล้ว ไอ้เจ้าผงคาร์บอนต่างๆเนี่ย มันจะไปติดอยู่ที่ล้ออันนี้ล้อเป็นสีดำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่นะฮะแล้วก็จะเป็นสีดำเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นรถแข่งก็จะติดเยอะ นะฮะเราใช้นี่เลย ไม่ต้องมานั่งล้าง คุณสมบัติมันก็คือล้างสิ่งพวกนี้อยู่แล้วพวกสิ่งสกปรกพวกนี้อยู่แล้ว ผมใช้ล้างล้อเลยจบไป จบไป
แต่ถ้าอยากฉีดเบรคด้วยได้ไหมอะ
นี่เราฉีดเบรกอยู่นี่ไง เราฉีดเบรกโดยที่เราไม่ได้ถอดเราฉีดไปแล้ว ดูมันออกมาดำปีเลย เห็นไหมฮะ พวกนี้จะเกาะแน่นเราใช้น้ำยาเนี่ยฉีดออกเลย ง่ายกว่า ง่ายกว่าไปนั่งล้าง ถ้าจะเอาให้ออกดีๆแล้วก็ เช็ดด้วยดูนะฮะ เช็ดด้วย ขณะที่เปียกเลยนะครับ จะออกง่ายกว่า พวกผงเบรกพวกนี้จริงๆมันออกยากแต่เราใช้น้ำเอน้ำยา ขจัดคราบเนี่ยน้ำยาล้างเบรกเนี่ยออกง่ายเลยนะครับไม่ต้องถอดล้อก็ได้นะฮะ อยากดูอะไรอีกไหมโดยปกติแล้วก็เอาไว้ล้างพวกคันนี้กำลังประกอบอยู่ ไว้ล้างพวกคราบน้ำมันดีมาก พอละ